แยมอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แยมนะ
โอเคอ่ะคอนเทนต์แรก
สวัสดีค่ะ mimrattanawadee ค่ะ รับบทเป็นแยมค่ะ จริงๆก็ทั้งตกใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็คือเราตุยไปแล้วนะคะ พอได้กลับมารอบนี้ก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศในกอง แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเล่นค่ะ ถ้าถามว่าเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็คืออันดับแรกพกพาค่ะ <laughs> เพราะว่าเราต้องไปกองนะคะ แล้วเราเล่นหนังผีแบบนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจนะคะ ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นใน part ของการแสดงนะคะ ก็เอออย่างภาคแรกเนี่ยเราก็เป็นทั้งเด็กธรรมดาเนาะ แล้วก็เป็นคนที่โดนผีเข้า ส่วน part นี้นะคะ ของภาคนี้เนี่ย ก็จะมีความที่ advance ขึ้นค่ะ นี่แต่พูดเยอะไม่ได้
อืม
ก็จากภาคแรกนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ได้ดูกันไปบ้างแล้ว ก็คือตอนจบที่พี่แบร์บอกว่ามึงกับกูต้องได้เจอกันอย่างแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคนี้นะคะ การกลับมาก็ต้องดุกว่าเดิมโหดกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เราเชื่อว่าจะเป็น part ที่ทำให้ทุกคนนะคะ กลับไปย้อนกลับไปคิดถึงภาคเก่า แล้วก็พอต่อจากภาคเนี้ยค่ะ ก็คือทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะ อุ้ยไม่ได้หรือเปล่านะ ก็ต้องมีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ฝากธี่หยดสองด้วยนะคะ สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ทั้งระบบธรรมดาแล้วก็ ไอแม็กซ์ นะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะทุกคน